แต้มครับพี่น้อง ใหญ่บ่
ถึงแล้วนี่
ลูกหนูเด้ ว่ามันเห็นขนๆ แผงๆ อยู่เด้
โอ้ย
มันพันเนาะ โอ้ ใหญ่อยู่
ก็สวัสดีครับ มาพบพ้อกับผมอีกแล้วนะครับ บ่าวไทบ้านอีสานเหนือครับ มื้อนี้มาหายามหนู หลังจากมาใส่ไว้ตอนเย็นครับ พี่น้องมาลุ้นกันครับ
บ่ จำหม่องบ่ได้เด้นี่
คือป่าหญ้าคนไทยนะ
ขอผิงไฟจักคราวก่อน
ไฟจักคราวก่อน
บ่ไหว บ่ไหว เย็นจัดเลย มันจะว่าสิเข้าบ่ คันว่าอากาศจังซี่นะ มีเปอร์เซ็นต์หน่อยนะครับ ที่ว่าสิถืก เดี๋ยวมาลุ้นกันครับพี่น้อง อันไหนก็ โอ้ย หนาว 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 ข้าวโพดครับ หมูกลับหายไปไส เดี๋ยวตีหามันก่อน โอ้ มันลั่นมาพี้ซื่อ
ลั่นเด้
ลั่นซื่อ บ่ถืก หลุดบุนี่ เดี๋ยวค่อยมาห่างไว้นี่ก่อน
ห่างเด้
ครับ นี่ก็ประมาณ 2 ทุ่มครึ่ง
อยู่ไสวะ จักพันนิกใส่ เอ้ย นอนกอดเมีย
พันนิกบ่มามื้อนี้ครับ
พันนิกบ่มา
เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ลังอยู่เด้ มันเย็น มันสิออกบ่ครับพี่น้อง เดี๋ยวลั่นแล้วตัวนั้น ถืกแล้วนั่น
ถือว่า
หนูน้อย นี่ หนูยวง เนี่ยดำๆ มันนะ หนูนี่มากวนก่อนครับพี่น้อง
อิหยัง โอ้
เนี่ย
อิหยัง
อากาศเย็นจังซี่หนูนี่ออกเนาะ โอ้ย แต้มครับพี่น้อง ใหญ่บ่
ถึงแล้วนี่
ลูกหนูเด้ ว่ามันเห็นขนๆ แผงๆ อยู่เด้
โอ้ย
มันพันเนาะ โอ้ ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่
โอ้
โอ้
ดีพอดี ป๋าแต้มแรก ช่วยจะได้ จะเบิดกลับแล้ว
ยังน้อยก็ได้เนาะ โอ้ เขาทาอยู่พันพ้นนี่ฝีมือธรรมดา
พันนี่
นี่พันนิกใส่บ่
ฝีมือพันนี่ครับ
ตัวผู้ตัวแม่นี่
ตัวแม่ครับ
ตัวแม่ โอ้
นี่ตัวแม่
โอ้ ใหญ่ใหญ่ซ้ำใส่มื้อวานเนาะ สดๆ เลยตัวนี้
ซ้ำมื้อวานนะครับ นี่ข้างฝั่ง ข้างฝั่งกก
ข้างฝั่งกกครับ นี่ที่ว่าหมายใหม่ครับ นี่เป็นน้ำนี่ครับ อาจสิบ่เห็นครับ มืดหน่อย
เย็นคัก เย็นแน่ โอ้
นึกว่าสิบ่ออกแล้วหนู ยังได้แต้มหนึ่งก็ดีใจแล้วครับพี่น้อง วู้ฮู้
เฮ้ย แต้มแรกครับ สุดยอด
จัดไปครับพี่น้อง
มา เอา
พอได้อยู่ได้กินพี่น้องครับ มาใส่ถุงไผ่ไว้
น้ำไหลแตกสดๆ อยู่
เอาแหกหมานก่อนถุงนี่
แหกหมาน แหกหมานครับ
โอ้ ใหญ่อยู่เด้เนาะ
เออ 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 เอ้ยจับหนีบมือเจ้าของบัดนี่
หนีบมือละ เออ เงียนี่หั่น
โอ้ย ไอ้บัดนี่
เลือดไหลโซะๆ
จังได๋บัดนี่
เอาวะ เดี๋ยวล่ะ
ยังจ้องอยู่เนาะ
กองใหญ่บ่ กองโคตร
เนี่ย เปียกข้าวโพดไอ้วางอยู่ อยู่ใกล้ๆ นี่
ค่อยตีเบิ่งหน่อย
จังซี่
พุ่นละ ขอนทางต้นไม้พุ่นละ ไอ้ใส่ อันที่สอง อื้อหือ แซ่บคือกัน หนูทองขาวเนาะพี่น้อง แต่เช้าก็ปิ้งหนูทองขาวเนี่ย
คุยบอกแน่ หนูทองขาว
ใส่ไปคือเก่า หนูทองขาวแล้วมัน
เอา
มักติดก่อนซื่อๆ ผมว่า เหี่ยนี่มีอยู่ นี่มีได้สองแต้มครับมื้อนี้ครับ มันก็ห่างๆ เติบไปแล้วครับ แถวทางภาคเหนือแถวเชียงรายมันก็บ่ค่อยมีคืออย่างภาคกลางเนาะ ใส่พอได้กินนี่แหละ เนี่ย หาเหยื่อก่อน เหยื่อข้าวโพดคือเก่าครับพี่น้อง
คุยยังดีเนาะ หนูทองขาวมันแล่นมา
นี่ครับ นี่เหยื่อ โชว์ดู โอ้ย ปิ้งแซ่บ แต่เช้าก็ปิ้งหนูขาวเนาะ หอมยังกินไก่นี่
เบิ่งขวยดู มันบ่แม่นเด้หนูทองขาวเนี่ย
แม่นมันมาถือก่อนซื่อๆ
เนี่ย
ใส่ไว้หม่องเก่าเนี่ย เดี๋ยวก็มา
มึงมาส่องมึงฮู้นี่
เบิ่งขี้ควายก็ฮู้เนาะ หนูแพงเหรอ นี่ทงครับ ฝีมือมื้อนี้ ได้สองแต้มครับ แต้มน้อยกับแต้มใหญ่
อันนี้ถืกหนูทองขาว เบิ่งฮู้ใหญ่เนี่ย มึงพี่น้อง มาเบิ่งนี่ก่อน ป๊าด ผมก็ว่าจะจะเถอะ นี่ ถืกหนูทองขาวเสยไหม
กุนเซเว่แล้วฮู้มัน
ฮู้พุ่นน่ะ
แม่นละ
พุ่นน่ะ ได้สองแต้มครับ
จวด
จวด จวด
ไป ไปเฮา หนาว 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 หนาว
หนาว กลับบ้านแล้วเด้อพี่น้อง
ไป มื้อนี้มายืม มายามเทื่อนึง ยามมื้อเช้าครับพี่น้องครับ
มื้อเช้าพ้อกันครับ มื้อเช้า
จักปิด
มาเลาะมาอีกเทื่อนึง
ครับ
หนาวแฮงโพด
บ่ไหวรอบนี้ก็เดิกแล้วเนาะ ไปหาหลับหานอน ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
ครับ สวัสดีอีกเทื่อนึงครับ ยามมื้อเช้า ตอนนี้เวลาก็ประมาณ 7 โมง 30 ครับ มาลุ้นกันครับ ว่าในช่วงเช้านี้สิติดอีกจักแต้มบ่ครับ มาลุ้นกันครับ
เรียบร้อยครับพี่น้อง โอ้โห หนูท้องขาวอีกแล้ว พ้อกันในบรรยากาศตอนเช้าๆ ครับ โอ้ พรานนิกเจอแล้ว พรานนิกเจอแล้วครับพี่น้อง
หลังนี้ผมใส่เอง
ถืกแล้ววะ เดี๋ยวเบิ่งดู ตัวนั้นทันได้ปลดอยู่ บรรยากาศเช้าๆ ครับพี่น้องนี่ ข้างน้ำกก หมอกก็ลงจางๆ เนี่ย บ่ลงหลายปานใด แบบประมาณ 7 โมงครึ่งเนี่ยครับ ตอนนี้ นี่ โอ้
ว้าว ว้าวว้าว
หมานตัวนี้
ว้าว
เมื่อคืนก็ได้ไปหนึ่งแต้ม
หมาน หมานครับพี่น้อง
โอ้ บ่ผิดหวังแล้วครับ ได้รอบละตัวสองตัวก็ดีใจแล้วครับ เพราะว่ามันก็ห่างละช่วงนี้ ก็มันบ่คือจังภาคอื่นเนาะ ภาคอื่นน่าสิหลายครับ บ้านผมมันบ่ค่อยมีปานใด ก็พอได้อยู่ได้กินนี่แหละครับพี่น้อง
กู้เลย
เดี๋ยวกู้กลับก่อน
ข้ามหัวหมอใส่
โอ้ย ฟังสั้นครับพี่น้อง สุดยอด ได้มาหนึ่งแต้มละนี่ ลั่นบักหลายลั่นบ่ถืก หนูน้อยละกวนคักๆ ผมว่าครับพี่น้อง ก็ได้อยู่หนึ่งแต้มครับ รวมกันขึ้นเป็นสองแต้ม ไอ้ตัวนั้นบ่นับแต้มครับ หนูท้องขาวอะ ปล่อยไปแล้ว มันบ่ใหญ่ครับ ถืกเสียดๆ ตัวหนูท้องขาว เลยเอาแค่ตัวใหญ่ไว้ครับ ยังได้พรานพลทางพุ่น
ลั่นซื่อๆ บ่ถืกเว้ย
ลั่นซื่อบ่ถืก โอ้ เดี๋ยวหาเบิ่งหมายหม่องใหม่ครับพี่น้อง เดี๋ยวรอติดตามชมตอนต่อไปครับ
เห็นหม่องมันกัด ใส่หม่องกัดใหม่ๆ ขี้ใหม่ๆ กะคือนั่นแหละ
โอ้ย บรรยากาศดีดี
ขี้ใหม่ๆ ห้อยกัดใหม่ๆ
สวยๆ เติบครับ 7 โมงปลายๆ
คือนี่กงบ่ถืกเชยไหม นิดคักว่ะ ฟ้อนหัวยาวยาวแน่น่ะ
บ่แน่แล้ว ถ้าบ่ คันใส่ถิ่มไว้ คันมีเวลามายามก็สิได้กินเรื่อยอยู่แล้ว บอกติคืน งานนี้ครับ พรานพล
เช้านี้ก็ได้อีกสองตัวครับ
เมื่อคืนก็ได้
เมื่อคืนก็ได้ไปสองตัว หนูท้องขาวอีกแล้ว
หลุดตัวหนึ่งครับ หนูพุกน้อย
หนูพุกอีกตัว พรานเอาไปเฮ็ดหลุดตัวหนึ่งว่าซั่น
ติดมินโพดติดขาหน้า หลุดปุ๊ดไปใส่ ใหญ่อยู่ ตัวรุ่นไซส์เดียวกันทั้งนั้นครับ
ไซส์เดียวเมื่อคืนนั่นแหละ
ครับ ไป เมือเฮา
อ่ะ กลับบ้านบาดทีนี้ เฮ็ด เอ้ย ต่อ คืนได้สอง เช้าได้อีกสองครับ
โอ้
นี่ละ
ก็ถือว่าหมานอยู่เนาะ
ได้แน่อยู่ ก็ได้กิน
ก็บ่ผิดหวังนะครับเนาะ ได้สี่แต้ม
อ่ะ เฮ็ดหยังกินเนาะ ปัดขึ้น
เฮ็ดหลายอย่างหลายเมนู ขั่วก็ขั่วดูแล้วสิเฮ็ดจั่งใดบ่บาดนี้ สิบ่เป็นลาบซะบ่ ตากแห้ง
หนูแดดเดียว
ส่วนกับดักหนูผมก็ได้การสนับสนุนมาจากเพจหนึ่งครับ นี่จะมีแบบขนาดธรรมดาครับ แบบมีฟันก็มีครับ แล้วก็มีขนาดธรรมดา แล้วก็มีฟันแบบขนาดใหญ่ก็มีครับ มีหลายขนาดครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อได้ทางเพจนี่เลยครับ เดี๋ยวผมสิแปะลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปนะครับ จั่งใดก็ไปติดต่อสอบถามได้ครับ